พูดเลยครับ พูดเลยครับพี่ ผมถ่ายวิดีโอครับ
อ๋อตอนนี้ครับเราก็อยู่
ดังๆนะครับ
<laughs> เออ
อำเภอศรีรัตนาครับ
ครับอยู่ศรีรัตนาก็กินข้าวเสร็จเมื่อกี้
เราไม่ไหวครับผมกินข้าวเสร็จแล้วไม่ไหวจริงๆ
มาถึง เมื่อ เมื่อเมื่อกี้ก็จะว่าไปต่อก็เชื่อคุณลุงดีกว่าครับ
ครับ
เพราะว่าภูเขา สูงจริงครับ
ครับ
สูงจำหัวมึงเลยครับ
วันนี้ก็จะ ให้ถึงผาหมอยแดงจริงๆครับ
ต้องไปดูกันครับ
ทำลายสถิติของพวกเราครับ แล้วก็มีกาย มีอาร์มอ้วน มีอาร์มน้อยมี
อ่านมาแล้วมาแล้วมา
ครับ
ผม
แล้ว
มีเต้ย มีโบ๊ท
ครับ
แล้วก็พี่บอม
เอ๊ะถ่ายถ่ายเขา ลงมาถ่ายลงมาถ่ายฝรั่งฝรั่ง
อันนี้
เอากล่องเอากล่องเอากล่องมาเอากล่องมากูจีลงไปถ่าย
ไปแล้วครับ ไปนะครับ ครับเขาก็ออกเดินทางไปแล้วครับ พี่บอมล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกระบะนะครับ ครับ
ตีนก็ยัง
ตอนนี้ครับ ก็ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้ปิยวัฒน์จินสวัสดิ์ถ่ายภาเอ้ยรายงาน
เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ดูครับ รายงาน
จิสดาอัตุอะไร
คนถ่าย <laughs> ครับ
<laughs> รายการจบครับ
โอ้ เก่งเนี่ย